ทุกคนรู้ไหมครับว่ากระเจี๊ยบมีประโยชน์แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากมาย ที่ใครๆหลายๆคนยังไม่เคยรู้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าแล้วก็มาบอกประโยชน์ของกระเจี๊ยบกัน กระเจี๊ยบเขียวนะครับ ผักที่เรามักเห็นในเมนูต่างๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่าง เช่น ประโยชน์อย่างแรกช่วยระบบขับถ่าย ในกระเจี๊ยบมีใยอาหารสูง โดยเฉพาะเมือกลื่นๆจากฝัก ช่วยให้อุจจาระนุ่มขับถ่ายสะดวก ลดอาการท้องผูก สอง ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ใยอาหารช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล เหมาะกับผู้ที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด สาม บำรุงหัวใจและลดคอเลสเตอรอล มีสารเพคตินและไฟเบอร์ที่ช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอล สี่ ต้านอนุมูลอิสระ ในกระเจี๊ยบมีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง ห้า บำรุงผิวและสายตา ในกระเจี๊ยบอุดมไปด้วยวิตามิน เอ และเบต้าแคโรทีน ช่วยบำรุงสายตาและสุขภาพผิวพรรณ หก ช่วยลดน้ำหนัก ในกระเจี๊ยบให้พลังงานต่ำแต่มีใยอาหารสูง ทำให้อิ่มนาน เหมาะกับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนัก เจ็ด ช่วยเรื่องข้อและกระดูก ในกระเจี๊ยบมีแคลเซียม แมกนีเซียม และวิตามินเค ที่ดีต่อกระดูกและข้อต่อ วิธีการทำให้เมนูของกระเจี๊ยบนะครับ น่าทาน แค่หนึ่งเรานำไปต้มจิ้มกับน้ำพริก สอง ลวกใส่ในสลัดนะครับ แล้วก็สาม ทำน้ำแกงส้มแกงเลียงหรือผัดนะครับ ก็อร่อย สี่ นะครับ หรือจะปั่นทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบดื่มก็ได้ ใส่เลมอนหรือน้ำผึ้งเล็กน้อยก็อร่อยกลมกล่อมนะครับ ใครนะครับที่อยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ ในเมนูเรื่องของผักผลไม้แบบไหน เพื่อนๆคนไหนที่เห็นว่าคลิปนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่เรารักด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดอยากจะได้สาระดีๆเกี่ยวกับผักสวนครัว หรือว่าพืชผักผลไม้อันไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่คลิปนี้เลยนะครับ ผมจะได้ไปหาข้อมูลดีๆมาแชร์ให้กับทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ